พี่น้อง พบกับผมฟอสซิลสยิวกิ้ว ผมมีรักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เย็ดแน่นอน1ทีวีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำให้โทรศัพท์ธรรมดานะครับ กลายเป็น iPhone 7 เลยนะครับ ดูของผมเนี่ย อยู่ดีๆดูครับ เดี๋ยวผม ก็ลองหมดแล้วนะครับ ก็วิธีนะครับ คุณต้องมี อะไรวะ นี่นะครับเอาผมจะออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คุณต้องมี แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับ สมมุตินะครับผมจะออกนะครับ กดออกนะครับ แล้วก็กดไปเฉพาะครั้งนี้นะครับ มันจะธรรมดาใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะมันเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วก็ให้คุณเข้าไปที่ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็น หน้าคล้าย iPhone เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ วิธีการโหลดนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้เข้าไปที่แอป Play Store นะครับ นี่ครับมันก็จะ เขียน ตามตัวนี้เลย เดี๋ยว เล็กๆนะครับ เขียนตามพวกตัวนี้เลยนะครับ เขียนตามนะครับแอปก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ ว่ามัน ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับดู นี่ครับก็จะเป็นแอปแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ผมขอสักคนละ1ไลค์ก็พอแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ ผมบอกวิธีทำแล้วนะ ส่วนไอตัวแบบเนี้ย ต้องไปโหลดเองนะครับ สำหรับวันนี้โหลดแบบไหนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ ไปยังเนี่ย